นี่ นี่ดูตรงดิ่งไปเลย เจ้าแม่ตะเคียน ปืด งามมาก นี่ นี่ยางนา เจ้าแม่ตะเคียนทอง นี่แต่ต้นตะเคียนใหญ่ๆเลย นี่ต้นมะค่าโมง อืมต้นตะเคียนทอง นี่ เดี๋ยวพาไปดูเจ้าแม่ตะเคียนต้นใหญ่เลย นี่ นี่อันนี้เป็นตะเคียนต้นใหญ่เลย ดูโคน ดูความสมบูรณ์ของโคน อันนี้จะพามาชมนะคะ เอ่อ ไอ้ที่ว่าเราปลูกไม้ไว้ในสวนยาง ตรงร่องกลางมาเลยนะคะ นี่อันนี้เป็นต้นตะเคียนทอง นี่ต้นตะเคียนทอง มันสูงเท่ากับยางแล้วมันก็จะไม่เป็นไรแล้วนะคะ ถ้าถ้าเกิดให้เป็นการดีเราควรจะปลูกเอ่อห่างจากตอนที่เราปลูกยางประมาณปีสองปีก็คือ เราปรับร่องยางได้แล้วอะไรเงี้ย ปรับน้ำแบบ ระบบน้ำดีแล้วเราก็ปลูกได้เลย คือเราเราจะไม่มีการไถแล้วอย่างเงี้ย ก็คือสามารถที่จะปลูกได้เลย แต่ถ้าเกิดมีการไถอยู่มันอาจจะลำบากนะคะ อันนี้ก็เป็นยางนา นี่ต้นยางนา ต้นยางนานี่เอาเห็ดมาใส่ที่โคนได้แล้วนะคะ ที่เขาทำตัวเห็ดเจ็ดชั่วโคตร เดี๋ยวพาไปดูต้นอื่นต่อจ้า เห็นไหม เดี๋ยวจะให้ดูว่าเออมันปลูกได้นะคะ มันอยู่กับยางได้ ยางก็ปกตินะคะ อันนี้ก็เป็นยางนา อันนี้ปลูกห่างประมาณ กี่เมตรอะนี่นะ หนึ่ง หก เอ๊ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบ สิบกว่าเมตรอะจ้ะ แล้วแต่ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ว่าต้องการยังไง อันนี้เป็นตะเคียนทอง อันนี้เป็นไม้ตะเคียนทองนะคะ นี่ดูใกล้ๆ ดูผิว ผิวพรรณสดใส ตอนนี้มีอาจจะมีเจ้าแม่จับจองแล้วนะจ๊ะ นี่ เห็นไหม นี่ต้นตะเคียนทอง นี่ต้นตะเคียนทองสูงเท่ายางแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงแล้ว ใส่ปุ๋ยยางหรือทำฉีดน้ำหมักยางก็พวกตะเคียนทองก็จะได้ด้วย หมายถึงว่าต้นไม้ก็จะได้ด้วย อันนี้รู้สึกจะมะค่าโมงนะคะ ถ้าจำไม่ผิด นี่มะค่าโมง มะค่าโมง ต้นมะค่าโมงนะคะ นี่ ถ้าถามว่ากี่ปีจำไม่ได้จ้ะ คนปลูกอีกคนนึงจ้ะ <laughs> เดี๋ยวอันนี้มาให้ดูยางนานะคะ ยางนาก็ต้นใช้ได้แล้ว นี่อันนี้ต้นยางนา นี่ยางนา ดูไซส์ดูไซส์ อันนี้เทียบกับมือนะคะ วันนี้อากาศหนาวหนาว เขากำลังเก็บยางดู เรามาชมต้นไม้กันก่อน อันนี้คนละแปลงกับที่บอกว่าดงพยุงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอันที่เราปลูกไว้ตรงร่องกลางไม่ได้ปลูกบนร่องยางนะคะ นี่ให้ดูยางนา สวยๆเลยจ้ะ ต้นยางนา อืมเห็นไหมโคนใหญ่อะ นี่เทียบกับมือ อันนี้เทียบกับมือนะคะ อ่าเดี๋ยวไปดูต้นไปดูเจ้าแม่ตะเคียนต้นใหญ่กัน เจ้าแม่ตะเคียนครับเจ้าแม่ตะเคียน นี่ต้นตรงมากตรงดิ่งไปเลย นี่ นี่เห็นไหม ใหญ่ละ เส้นรอบวงไม่ต่ำกว่าสี่สิบแล้วนี่ นี่ดูตรงดิ่งไปเลย เจ้าแม่ตะเคียน ปืด งามมาก นี่ปลูกได้นะคะปลูกได้เห็นไหมอันนี้มันเป็นตรง ร่องยางนะคะอยู่ตรงกลาง มันไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกค่ะปลูกไปเลย เผื่อใครกำลังเริ่มปลูกยางอย่างเงี้ย ทำแล้วร่องร่องน้ำร้อยแล้วถ้าคิดว่าไม่ไถแล้วก็ปลูกได้เลยจากต้นไม้ อ๋ออันนี้ก็เป็นมะค่าโมง มะค่าโมงเดี๋ยว ให้ดูไปเรื่อยๆนะคะเยอะอยู่ ปลูกไว้หลายอยู่จ้ะ อันนี้ก็ยางนานะคะยางนา นี่ยางนา ต้นถัดไป นี่อันนี้ก็เป็นมะค่าโมง นี่มะค่าโมง นี่เจ้าแม่ใหญ่โตอีกด้วย เจ้าแม่ตะเคียนทอง นี่แต่ต้นตะเคียนใหญ่ๆเลย นี่โอบโอบและโอบและนี่ นี่ต้นตะเคียน อืม สูงจะลู่ตุดปอด อืมต้นตะเคียนทอง เดี๋ยวพาไปดูต้นตะเคียนต้นใหญ่อีกต้นหนึ่งนะคะ แต่ก่อนต้นตะเคียนก็ไปดูต้นตรงนี้กัน นี่ อันนี้ก็เป็นมะค่าโมง นี่ต้นมะค่าโมง นี่มะค่าโมง อันนี้ตะเคียนทอง ต้นนี้ตะเคียนทองนะคะ ต้นใหญ่มาก อืมต้นตะเคียนทอง อืม เดี๋ยวพาไปดูเจ้าแม่ตะเคียนต้นใหญ่เลย อยู่ตรงนี้ นี่เจ้าแม่ตะเคียนต้นใหญ่นะฮะ นี่ ใหญ่โตมโหระทึกนี่ นี่อันนี้เป็นตะเคียนต้นใหญ่เลยดูโคน ดูความสมบูรณ์ของโคน อืม ยางก็ปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่กันได้จ้ะ ในป่ามันยังแบบว่าอยู่กันหนาแน่นเลย ทำไมในสวนยางจะปลูกไม่ได้ บางทีเราก็คิดเยอะไปเนาะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็คิดว่าเออทำแบบเหมือนป่าอะไรเงี้ย อันนี้คือเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ ไปดูต้นอื่นกันต่อจ้า นี่ต้นนี้ก็เป็นมะค่าโม มีเถาวัลย์พันเกี่ยวเลี้ยวรถเลยนะครับ ขึ้นไป นู่นสูงเท่าๆกับยางละ อย่างนี้ไม่ใช่ปัญหาแล้วนะครับ อย่างนี้คือสบายๆละ เทวดารับเลี้ยงละ ตะเคียนเยอะไหมคะแปลงนี้ คุณชายเขาขยันปลูก อันนี้ไม่ได้มีส่วนปลูกเลยสักอันนึงนะครับ เดินชื่นชมอยู่ นี่ นี่นี่ตะเคียน นี่ตะเคียนก็สวยนะเจ้าตะเคียน นู่น นี่ตะเคียน เดี๋ยวไปดูต้นอื่น อันนี้เดี๋ยวมีอีกต้นหนึ่งนะ เพราะว่าพอดีว่าแบบเหมือนกับโดนลมแล้วก็มีอะไรชัยตรงยอดมันนะคะ ตะเคียนหักโค่นลงมาเลย เห็นไหม นี่ หักลงมาแล้วนะครับท่านเนี่ย เนี่ยหัก หักแล้วมันก็แตกใหม่ข้างบนนู่น จริงๆต้นมันใหญ่แล้วนะ เนี่ย ต้นเบ้อเร่อเลย หักลงมาก็แตกใหม่ ไม่ตายหรอก นี่ อันนี้พยุงนะจ๊ะ อันนี้คือต้นพยุง เดี๋ยวพาไปดูพยุงต้นใหญ่ คนละสวนกันนะคะ ไม่ใช่สวนนู้น พยุงต้นใหญ่ๆนะครับ นี่ นี่ครับ พยุงต้นใหญ่ ใหญ่ไหมดูมือ นี่พยุงต้นใหญ่ๆ นู่น ยังมีแมงชัยอยู่ตลอด เรียกว่าด้วงอะไรด้วงหนวดยาวหรืออะไรสักอย่างนึงนี่แหละ มันจะชัยต้นพยุงนะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันจะเจาะอย่างนี้แหละ เนี่ยเจาะกินอยู่เรื่อย เนี่ยเจาะตั้งแต่เล็กยันโตเนี่ย เนี่ยต้นโตแล้ว นู่นต้นนู้นตายแล้ว ไม่ ต้นแบบว่าโดนชัยโดนอะไรก็ไม่รู้ไม่ค่อยได้ดู นี่ไง ข้างบนตายแล้วครับ ข้างบนตายแล้ว แต่ว่าข้างล่างแตกขึ้นมาใหม่ ยังไม่ตายสนิท ข้างล่างแตกใหม่ ข้างบนเสียชีวิตไปแล้ว นู่น นู่น เดี๋ยวไปดูต้นใหญ่ นี่ นี่ตะเคียนเบ้งๆเลย เอ้ยไม่ใช่ พยุงต้นเบลเลอร์เลย นี่เห็นไหม พยุงต้นเบลเลอร์เลย อืมข้างล่างก็แตกครับโดนชัยก็แตกต่อ นี่ข้างบนก็นี่เห็นไหม พยุง ใหญ่กว่ายางอีกจ้ะ เนี่ยปลูกหลังยางนะ ปลูกหลังต้นยางขอบอก เพราะเมื่อก่อนต้องต้องแบบว่าต้องไถร่องน้ำอะไรอยู่ไม่ได้ปลูกอันนี้ปลูกหลังยาง หลังยางประมาณสองสามปีอย่างน้อยอะ แต่นี่พยุงก็น่าจะได้สักสิบละ นู่นขึ้นไป สวยค่ะสวย ปลูกไว้ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นลูกนี่จะได้ขายแบบว่าอายุกำลังดีเลยนะ แต่ถ้ารุ่นแม่ก็คือเหมือนเพิ่มมูลค่าดินเลยพื้นที่อะไรเงี้ย อันนี้ก็พยุง นี่พยุง อันนี้ต้นไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็สวยอยู่อืม เดี๋ยวพาไปดูยางนาต้นเบลเลอร์ ยางนาครับยางนา อันนี้ต้นยางนา นี่ยางนาต้นใหญ่ๆนี่นะ ต้นยางนาไม่ใช่ต้นยางนะนี่ นี่ สวยๆครับสูงชะลูดตูดบอด นี่งาม งามได้ใจเลยจ้าเนี่ยดูตลอดแนวมันไป จะมี ไม้ตลอดเดี๋ยวไปดูแถวอื่นกันต่อจ้า หญ้าคาเยอะ เดี๋ยวเดินเดินเอา เดี๋ยวจะขยันเดินหน่อยนะคะจะให้ดูว่าเราปลูกไม้นี่ปลูกได้ก็คืออยากให้แบบว่าพี่น้องชาวสวนยางก็คือมีพื้นที่ก็อยากให้ใช้พื้นที่ให้มันคุ้มค่าเนาะ นี่เจ้าแม่ตะเคียน นี่เจ้าแม่ตะเคียนไอ้ดูเจ้าแม่ตะเคียน รืดขึ้นไปเลยจ้ะแทรกแซงขึ้นไปได้แล้วครับ ไฟกับยางมาแล้วครับไม่ต้องเป็นห่วง เจ้าแม่ตะเคียน เห็นไหม เจ๋มไหมเจ้าแม่ตะเคียน นี่ ข้างหลังยางมันจะไม่ค่อยสวยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้บำรุง เราเพิ่งมาเริ่มเริ่มปีนี้เลยแหละค่ะ เพราะว่าเราเป็นวัยรุ่นสร้างสวนเนาะ อยู่ไกลทำงานประจำด้วย แฟนทำงานประจำด้วยเมื่อก่อนก็ทำด้วยแต่ว่าตอนนี้ออกมาแล้วแต่ว่าแฟนทำงานประจำก็เลย มาได้แค่เสาร์อาทิตย์แล้วเมื่อก่อนก็คือมาสองสามเดือนครั้งนะคะเราอยู่ต่างเอ่อภาคอื่นแต่ว่ามาทำสวนที่อีสาน อ๋อนี่อันนี้น้องยางนา ยางนาครับยางนานี่ อืม สวย แจ่มแจ่มเห็นไหม เนี่ย เห็นคนที่สวนเขาบอกว่าเห็ดเยอะมากเลยครับแปลง ชอบใจกันใหญ่เลยกรีดใครกรีดยางตรงไหนเขาจะได้เก็บเห็ดตรงตรงนั้นนะคะเขาคือเขาจะแบ่งโซนกัน เดี๋ยวเขาบอกว่า ยางแปลงยางนี่คือเห็ดเยอะมากเลยเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ตัว เอ่อพวก ยาฆ่าแมลงอะไรพวกเนี้ย ไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้า ตัวเห็ดอะไรมันก็จะสมบูรณ์อยู่ นี่อันนี้ตะเคียนครับตะเคียน ตะเคียนสวยๆอันนี้จะปลูกรุ่นเดียวกันหมดนะคะ นี่ นี่คือตะเคียนทอง มีเชือกรัดเนี่ย เดี๋ยวไม่ได้พกอุปกรณ์เลยมา นี่ตะเคียน เดี๋ยวพาไปดูต้นอื่นต่อ ที่ปลูกที่อีสานก็จะเป็นไม้ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นยางนา นี่ยางนา ถ้ายิ่งที่ไหนนะคะ เห็นในคลิปที่แล้วนะคะ มีเพื่อนเพื่อนๆที่ อยู่ที่อุดรบอกว่า ที่อุดรก็แจกฟรีจ้าหูยยิ่งแจกฟรียิ่งดีใหญ่เลยนะคะ เมื่อก่อนไอ้นี้ก็คือต้องซื้อหมดเลยนะคะ ต้นพันธุ์น่ะ ซื้อหมดไปหลายบาทเลย แต่ก็เออเออเออไม่เป็นไร ถือว่าปลูกป่าอย่างนี้ ก็ไม่ไม่ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะได้ผลหรือไม่ได้ผลนะ ก็ลองดู ก็มานานแล้ว นี่ อันนี้ตะเคียนทอง ตะเคียนทอง ตะเคียนทองนี่เห็นไหม งามมากจ้า ไม่ค่อยได้บำรุงเท่าไหร่หรอก มันก็อาศัยอาศัยคุณยางนี่แหละ มีอะไรตกถึงท้องยางก็น้องตะเคียนก็จะได้กินด้วย แย่งเอา เดี๋ยวไปดูต้นอื่นกันต่อจ้า อันนี้เจ้าแม่ตะเคียนอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นใหญ่มาก นี่เจ้าแม่ตะเคียน ตรงดิ่งเลย ดูความตรงของเจ้าแม่ตะเคียนของเรา ฟืดเลย ยางสูงเท่าไหร่เธอก็จะสูงกว่ายางนิดนึง เอาเป็นว่าฉันชนะอะไรประมาณเนี้ย นี่ เห็นไหมตะเคียนตะเคียน อันนี้ก็ต้นยางนา นี่ยางนา ต้นยางนาต้นใหญ่เลย นี่ไปดูตะเคียนต้นใหญ่ ตะเคียนต้นใหญ่ๆ นี่ต้นนี้ก็ใหญ่นะคะ โอ้เบ้งเลย อุ้ย นี่ตะเคียนต้นใหญ่เลย นี่ สุดยอด มีแบบนี้สักพันต้นนี่แจ่มเลย นี่อันนี้ก็เจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ เจ้าแม่ตะเคียนทอง มันอีกอีกค่ะอีกฟากหนึ่งของสวนนะคะ นี่เจ้าแม่ตะเคียนทอง มีไม้อะไรไม่รู้นี่ พัน แนวไปแล้วเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวต้องหาอะไรมาตัด นี่ดูดิเจ้าแม่ขึ้นไป เยอะมากเจ้าแม่ เจ้าแม่สูงมากเลย อืม สูงกว่ายางอีก สูงกว่าหรือเท่ากับนี่แหละ เพราะว่ามันต้องแบบว่าแย่งแสงกัน มันจะแย่งกัน นี่ มันสู้ได้แล้วครับ นี่สู้ได้ อันนู้นยางนานะครับ เดี๋ยวดูแถวนี้ต่อ อันนี้ยางนา ตรงไหนต้นยางไม่สวยครับ ต้นไม้จะสวย เพราะว่าเราปลูก แบบเหมือนแข่งกันอะ อันนี้ก็เป็น ยางนา ต้นใหญ่ๆ ยางนาต้นใหญ่นะครับ อ่า ส่วนนี้ก็จะเป็นพยุง ต้นนี้พยุงนะครับ หลายปีแล้วน่าจะแบบ แกนน่าจะแข็งดีอยู่นะ นี่ พยุง อันนี้พยุง พยุง พยุงอะไรก็ไม่รู้ครับ นอนเอนไปเลยเนี่ยนู่น นอนยาวไปเลย นี่ก็ยางนา ตัวนี้ก็ยางนา นี่นี่ยางนา ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ จะนำสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆเรื่อยๆค่ะ